ราหูเป็นยังไงเมื่อวานนี้พี่
เมื่อวานไปเมื่อวานก็เจอคุณอั้มซึ่งคุณอั้มเนี่ยไปกับคุณพกด้วย
อืม
อ่า
ไปสวดมนต์ที่วัดสะเกต
อ่า
ที่เอ่อราหู
หรือ
ใช่ซึ่งแต่จริงๆเมื่อวานน่ะศิลปินดาราไปกันเยอะมากนะฮะเมื่อวานนี้อันนี้เนี่ย
ใช่ นี่
คุณเมย์คุณเมย์คุณอั้มคุณเมย์ใช่ไหมแล้วก็เมื่อวานน่ะฝั่งช่องสามแบบเอ่อมากกี้น้องคิม
อ่า อ่า
น้องโบโบเมเจมจีน้องโฟมอะไรเงี้ยก็ไป
อ่า แล้วแล้วเมื่อวานเห็นอาจารย์ช้างเล่าให้ฟังว่าเขามีผู้ชายในการนำขบวน อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ปุ
คืออย่างนี้ พอเสร็จอ่ะพอเราสวดใช่ไหมตรงในในในพระอุโบสถเสร็จเนี่ยก็ก็จะมีการขึ้นไปบนภูเขาทองพระบรมบรรพตเพื่อไปแห่ผ้า
ห่มผ้าท่าน อ่า ค่ะ อ่าหก
ตอนนี้ก็จะมีเนี่ยอย่างอันนี้ว่าคุณพลอยเชอร์น้องแอร์ลิเดียนี่ใดๆก็ไปอ่ะใดๆก็คือเขาก็จะมีการแห่ผ้า
อ่า
เพื่อไปห่มพระธาตุคราวนี้แต่ว่าตอนที่ต้องไปห่มเนี่ยเขาก็จะแบบขอให้เฉพาะผู้ชายอ่ะ
อ่าผู้ชายนำ
ผู้ชายนำ
ค่ะ
อืม
ซึ่งผู้ชายสามคนที่ขึ้นไปนำเนี่ยประกอบไปด้วย
เลิศ ค่ะเจมส์จิ
ป้าแจ๋วยุทธนา
โอเค
ตามมาด้วยพี่ก้องปิยะ
เลิศ
และคุณยายผมแปมนี่
ยายปอมแป
นี่แหละ
เป็น
นำ
ม
สามคนเลย
สามคนชายหนุ่ม
ก็คือเป็นมีความชายที่นำชายไปอีกทีหนึ่งนะ
อะไรนะ
ไม่เขาต้องให้เกียรติผู้อาวุโส อย่างนี้อืม
นี่ เกิดมานะอยู่กับเขามานะถ่ายทำรายการแต่เขาเป็นหลายล้านหลายปี
ได้กินหลายครั้งแล้ว
เขาคนอื่นบนโลกประเทศไทยจะได้กินหมดแล้ว หนูเพิ่งได้กินพร้อมกับพี่รถเมย์กับแองจี้นี่น่ะ
ก็บอกแล้วว่าเป็นบุญปาก
อ่ะอายแองจี้อะไรอ่ะอาย
เอออาย
ก็เปิด
ไม่ยายเอางี้จริงๆหลังจากที่ยายเขาเริ่มสวดแต่ห้าโมงเนี่ยยายไปทุ่มสิบห้าเนี่ยซึ่งเขาใกล้จะเสร็จงานละ
อุ้ย
แล้วหลังจากนั้นพวกบรรดาเพื่อนๆเนี่ยเขาก็พากันไปดินเนอร์กันต่อว่าเขาไม่ได้กินข้าวเห็นเขาบอกว่าคุณพกกับคุณอ้ำเนี่ยไปกินข้าวกันต่อเอ๊ะยังไงเป็น
อ่าอ่า
โอกาส
เพื่อนกัน
โอกาสมีไหม
หรอ
เป็นเพื่อนกัน
ก็อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้
เป็นเพื่อนกันไปกินข้าวด้วยกันได้เนาะ
ยังไง
แต่หลายคนก็ยังบอกว่ารีไหม
อืม
return ไหมมี
return
แต่
ไหมนะ
ใหม่
ว่าจริงๆเชื่อว่าก็ถึงถึงจะเลิกหรือใดก็ตามก็ยังเป็นกัลยาณมิตรที่ดีไง
อย่างเงี้ย อ๋
มีงานบุญ
อ๋อ
อ
มีอะไรเงี้ยก็ก็บอกบุญกันก็
หุย
เป็นเรื่องที่
ก็แสดงว่าเขาก็โอเคเนาะ
ไหนลองดูภาพสิ
ไม่แล้วเธอที่ไปเธอไปกินข้าวอ่ะเธอไปกินข้าวต่อเธอหนึ่งเธอมาสายใช่ไหมแต่เธอก็ยังได้อวยพรแตะไปกับเขาด้วยหนึ่ง
อ๋อที่
อืม
เธอมีบุญ
เนาะ
เธอแล้วพอเธอได้มีบุญพอที่จะไปเห็นเขาที่นั่งกินข้าวแล้วเธอสังเกตเมาส์มอยไหม
อ่า
ฉันไม่ได้กินกับเขาฉันไม่ได้กินกับนายนี่แหละ
โอ้เอ้ย
เอ็ก
อ๋อ
ทำไมอาจารย์
แต่ exclusive นะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่า
อ๋อนายไปด้วย
exclusive ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าพี่อ้ำกับพี่พกเนี่ยไปดินเนอร์กันที่บ้านสุริยะใสที่แบบพวกอาหารไทยอร่อยอร่อยตรงนั้นน่ะเออที่
เออเออ
หรอ
บ้านเก่าๆที่เขา renovate เป็นแบบร้านนะ
เราน่าจะไปกันตรงนั้นเหมือนกันนะคะเมื่อวาน
แต่มีภาพด้วยหรือเปล่า
จริงไม่งั้นเราจะได้รู้เรื่องแต่เอางี้นะเพื่อให้รู้กันปีหน้าถ้าจะมีการไหว้ราหูอีกอยากให้อาจารย์ช้างอ่ะคือ
ใช่
feel มีข้าวต้มเปกินไง
ใช่
ที่นั่นเลย
แล้วก็
หรออันนี้มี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 คลิปอันไหนให้ดู
เออแล้วก็จะได้
มีคลิปที่เขาไปกินข้าว
มี feel มี
ที่ไป
ด้วยกันที่
เรื่อง
ทานข้าวด้วยกันที่บ้านสุริยสาย
บ้านสุริยะใสนะคะ
มี
อ่ะไปดู
ไหนๆดูขอคลิปดูซิว่าเรายืนยันเราพูดจริงนะคะ
หรอ
โอ้โห
ไหนไหน ตาละ
รถพี่รถอะ
อุ้ยพกหล่อมาก ไหนอะ
อันนี้อันนี้จากของใครอ่ะ
พี่พศให้ดูรถ
ไอ้ไอจีของใครล่ะ
น่าจะเป็นไอจี story ของใครสักคนปะ
ของพี่อ้ำไงคะพี่อ้ำก็ลงไง
นี่นี่อะ
โอ้นี่ไงสวยมากนี่เหรอกินทุเรียน
นี่นี่คือนี่คือที่
ไม่รู้สึกเลยอ๋อพี่เมพิษลง
อ๋อ
อ๋อคนในเมพิชนาธลง ไอ จี Story ถูกไหม
นี่คือคุณคุณสุภาพสตรีที่บอกว่าตัวเองอ้วน
อ๋อนี่ไงเขาก็ยัง take care ดูแลกันเหมือนเดิมนะ
ยังสวยมาก
จริง
เพื่อนกัน
คือฟังนะถ้าคุณอ้ำพาจะจะอ้วนจริงอ่ะคือตอนลงในเบาะรถตู้อ่ะลงได้แต่ตอนลุกขึ้นมาเบาะต้องติดขึ้นมาด้วยเลย อันนี้คือยังไม่ไม่อ้วนเท่าไหร่
อันนี้หลวมๆใช่ไหม
แสดงว่าก็เป็นมิตรภาพที่ดีนะครับว่าถึงแม้จะเลิกเป็นแฟนกันก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีกันได้เออ
จริง ใช่แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเอ่องานบุญงานกุศลเลยก็ยังถือว่าเป็นเออ
ไปทำด้วยกัน